ก็แล้วเจ้าคุณเมื่อไรจะกลับ
เห็นจะไม่ช้าแล้วครับ ท่านเคยกลับจากออฟฟิศราวบ่าย 5 โมงทุกวัน
ถ้าอย่างนั้นฉันคอยอยู่ที่นี่ก็ได้
ครับ
แกไม่ต้องนั่งคอยอยู่กับฉันหรอก มีธุระอะไรก็ไปทำเสียเถอะ
ครับ
อืม แกจะคอยอะไรอีกล่ะ
เปล่าครับ
ถ้าจะต้องคอยอยู่เพราะฉันละก็ ฉันขอบอกว่าไม่จำเป็น แกจะไปก็ได้ ฮ่าฮ่า แกเห็นท่าทางฉันไม่ได้กระมัง แต่ที่จริงฉันน่ะเป็นผู้ดีเหมือนกัน มีตระกูลไม่ต่ำไม่เลวไปกว่าเจ้าคุณภักดีเลย
ครับ
ฮือ แกไม่เชื่อ ที่จริงแกก็ไม่น่าเชื่อ รูปร่างฉันมันโทรมเต็มที เครื่องแต่งตัวหรือก็ปอนเต็มทียังงี้ แต่ฉันสาบานได้เทียวว่า ฉันจะไม่แตะต้องสิ่งของอะไรของเจ้าคุณภักดี ก่อนที่จะได้รับอนุญาต เข้าใจไหม
ครับ
อะไรวะ
ประทานโทษขอรับ
ใครวะ
อ้างว่าเป็นเกอเก่าของใต้เท้า ผมบอกว่าใต้เท้ายังไม่กลับจากออฟฟิศก็ยังไม่ยอมไป เดินเรื่อยขึ้นมาที่นี่ว่าจะมาคอยพบใต้เท้า
แล้วยังไงล่ะ
เกล้าผมก็ตามขึ้นมาด้วย มานั่งคุ้มอยู่ที่นี่
เออ ดีแล้วว่ะ เอ็งออกไปนั่งคอยอยู่ข้างนอกก็ได้
ขอรับผม
คอยอยู่ใกล้ ๆ เผื่อข้าจะเรียก แล้วก็ถ้าคุณละออมาบอกข้าด้วยนะ
ขอรับผม
อะแฮ่ม
อ้อ ใต้เท้ากรุณา ผมไหว้ ใต้เท้าเห็นจะจำผมไม่ได้
ฉันไม่สู้แน่ใจ ดูเหมือนจะคลับคล้ายคลับคลา
ก็อย่างนั้นสิครับ ใต้เท้ามีบุญขึ้นแล้ว จะมาจำคนเช่นผมยังไงได้
มือพิด ๆ ไปก็ออกจากจะจำได้ นายล้ำใช่ไหม
ขอรับ นายล้ำ ทิพเดชะ
อ้อ นั่งเสียก่อนสิ เป็นยังไง สบายดีอยู่ดอกหรือ
ขอรับ ผมก็ไม่เจ็บไข้มีอาการถึงจะล้มตายอะไร
แกแปลกไปมาก ดูแก่ไป
ขอรับ ผมก็รู้สึกตัวว่าผมแก่ไปมาก
ฉันยังไม่พบแกเลยตั้งแต่
จริงขอรับ หลายปีมาแล้ว 15 ปีได้แล้ว
แหม อย่างนั้นเชียวหรือ
แน่ละสิครับ เมื่อเกิดความขึ้นน่ะ ใต้เท้ากับผมยังหนุ่ม อยู่ด้วยกันนี่ครับ ผมเป็นทิพเดชะ ใต้เท้ายังเป็นหลวงกำธรอยู่ยังไงล่ะ
ถูก ๆ ละ
แล้วก็ผมยังต้องไป เอ้อ ไปเป็นโทษเสีย 10 ปียังไงล่ะครับ
ฮือ ฮือ สูบบุหรี่มั้ยล่ะ
ขอพระเดชะพระคุณ
แล้วแกไปทำอะไร เห็นหายไป
ผมขึ้นไปอยู่พิษณุโลกครับ พอพ้นโทษแล้ว ผมก็เลยเปิดไปให้พ้น บางกอก จะอยู่ดูหน้าพวกพ้องยังไงได้
ถูกแล้ว ถูกแล้ว ทำมาหากินยังไงที่พิษณุโลก
แต่แรกผมพยายามหางานทำทางเสมียนบาทชีก็ไม่สำเร็จ ฮ่า ฮ่า ฮ่า
ฮือ ในชั้นต้น เห็นลำบากจริง แล้วยังไงล่ะ
แล้วผมก็เข้าหุ้นค้าขายกับเจ๊กสองสามคนด้วยกัน
แล้วเป็นยังไงล่ะ
ก็ดีหรอกครับ พอไถ ๆ ไปได้ ไม่สู้ฝืดเคืองนัก แต่ภายหลังอ้ายผีโลภมันก็เข้าดลใจผมอีก
เอ๊ะ อะไร เล่นอย่างเก่าอีกหรือ
เปล่าขอรับ อ้ายอย่างเก่าผมเข็ด แต่ถึงจะไม่เข็ดมันก็ทำอย่างเก่าอีกไม่ได้ เพราะผมไม่ได้เป็นข้าราชการแล้ว อย่างที่ทำครั้งก่อน มันก็ไม่มีโอกาสอยู่เอง ถูกไหมล่ะครับ
แล้ว เป็นข้อดีของแกที่ไม่มีโอกาส
ที่จริงถึงมีโอกาสผมก็ไม่เล่นอีก ผมแก่จนหัวหงอกแล้ว ต้องมีความคิดดีขึ้นกว่าแต่ก่อนสักหน่อย การที่ผมทำอย่างครั้งก่อนน่ะ ผลที่ได้มันไม่มีน้ำหนักเท่าผลที่เสียเลย เพราะฉะนั้นผมจึงได้คิดหาหนทางที่จะกระทำให้ได้ผลมาก ๆ และให้มีทางลำบากน้อย ๆ
ฮือ แล้วก็ทำยังไงล่ะ ฉันหวังใจว่าการที่ทำนั้นไม่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แต่ที่จริงนี่ก็ไม่ได้ต้องกล่าว เพราะถ้าผิดกฎหมายแกคงไม่กล้ามาเล่าให้ฉันฟัง
อ้อ เจ้าคุณนี่ก็ยังช่างพูดอยู่เหมือนหนุ่ม ๆ น่ะเอง การที่ผมทำน่ะเป็นการค้าขายครับ
ค้าอะไร
ฝิ่น
อืม ได้กำไรดีหรือ
ฉิบหายหมดตัว
อ้าว ทำไมอย่างนั้น
เขาจับได้เสียน่ะสิ เคราะห์ดีที่ไม่ติดคุกเข้าไปด้วย
จริง เคราะห์ดี
รอดตัวไปที่หมอความดีของผม แก้ว่าผมไม่รู้ไม่เห็นด้วย จีนกิมจีนเง็กมากู้เงินผมไปว่าจะไปทำทุนในการค้าขายล่องเรือข้าวหรืออะไรอันหนึ่ง ผมก็จำไม่ได้ถนัดเสียแล้ว และจีนกิมจีนเง็กเอาเงินนั้นไปลงซื้อฝิ่น ผมไม่รู้ไม่เห็นด้วย ที่จริงผมระวังตัวมาก คอยเลี่ยงไม่ออกหน้าออกตาเลย เพราะอย่างนั้นถึงได้หาพยายามมายันผมยากนัก
อืม ก็กินจีมกินเง็กเล่า
ติดตะรางอยู่ที่พิษณุโลก
อ๋อ
แหม วันนี้ร้อนจริง ทำให้กระหายน้ำพิลึก
อ้ายคำ ไปหาโซดามาถ้วยเถอะ
โซดาหรือเปล่าครับ
จะเอาครีมโซดาก็ได้หรือน้ำแดง
น้ำเหลือง ๆ ไม่มีหรือครับ มันค่อยชื่นอกชื่นใจหน่อยหนึ่ง
ไม่มี ถึงจะมีฉันก็ไม่เห็นควรจะกินเวลาร้อน ๆ อย่างนี้
ที่พิษณุโลกก็พอหาอะไรดื่มได้พอใช้เทียวครับ
ฉันเชื่อ เชื่อทีเดียว เออ นี่แน่ะ ฉันขอถามอะไรสักหน่อยเถอะ แกมาหาฉันวันนี้มีธุระอะไร อย่าเกรงใจเลย เสียแรงเป็นเก๋อกันมาแต่เก่าแต่แก่
ผมมาก็ตั้งใจมาเยี่ยมเจ้าคุณนั่นแหละอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งผมนึกว่าถ้ามีโอกาสจะได้พบแม่ละออบ้าง
อ๋อ
เขาว่าเป็นสาวใหญ่แล้วไม่ใช่หรือครับ
ก็สาวอายุ17 ปีแล้ว
อ้อ ถูกครับ แล้วเขาว่าเหมือนแม่เขาไม่ใช่หรือครับ
ก็เหมือน
ผมจะพบสักทีได้ไหมครับ
ฉันบอกว่าไม่ได้ เมื่อไหร่จะมีโอกาสที่จะพบแม่ลออ
ไหนว่านะ เจ้าคุณไม่เต็มใจให้ผมพบอย่างนั้นหรือ
ถ้าจะให้ฉันตอบตามใจจริงก็ต้องตอบว่าถ้าไม่พบได้ดีกว่า
ทำไม
จะให้ฉันต้องอธิบายไปทำไม แกควรจะเข้าใจได้เองทีเดียว
เข้าใจยังไง
จะให้ฉันพูดตามตรงอีกหรือ
เชิญ
ถ้าอย่างนั้นก็เอาสิ ที่ฉันไม่เต็มใจให้แกพบกับแม่ละออ ก็เพราะแม่ละออเป็นผู้ที่ได้รับความอบรมอันดี สมควรแก่ผู้มีตระกูล ควรหรือที่หล่อนจะคบค้าสมาคมกับคนเอ้อ
คนขี้คุกขี้ตะรางอย่างผมอย่างนั้นหรือ
ฉันเสียใจที่แกมาบังคับให้ฉันต้องพูดให้ระคายหูแกเช่นนี้
ทำไมในโลกนี้มีผมคนเดียวหรือ ที่เคยติดคุก คนอื่นที่เคยติดคุกแล้วมาเที่ยวลอยหน้าสมาคมอยู่ในหมู่ผู้ลากมากดี มีถมไปไม่ใช่หรือ
ทางที่จะต้องรับพระราชอาญามีหลายทาง บางคนก็พลาดอย่างโน้น บางคนก็พลาดอย่างนี้ ความผิดนี้คนกระทำมีหลายชั้น
อย่างนั้นสิ ถึงการฉ้อโกงก็มีหลายชนิดหลายชั้นเหมือนกัน ถ้าไม่อย่างนั้นคุณเองจะได้มาลอยหน้าเป็นพระยาอยู่หรือ
ที่แกพูดเช่นนี้ ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงหาว่าแกหมิ่นประมาทเขา แต่ฉันน่ะเป็นคนที่รู้จักแกมาช้านานแล้ว เพราะฉะนั้นพอจะให้อภัยได้
ขอพระเดชะพระคุณ ผมเข้าใจดีแล้ว ถ้าฉ้อโกงเล็กน้อยจึงจะมีโทษ โกงให้เป็นการใหญ่ไม่เป็นไร
แกยังเข้าใจผิดอยู่มาก การที่คนได้รับพระราชอาญาคราวหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ว่าใครๆ เขาจะพากันคอยตัดร่อนไม่ให้มีการผยกหัวได้อีก ไม่ใช่เช่นนั้น ถ้าใครสำแดงได้ปรากฏว่ารู้สึกเข็ดหลาบ
เจ้าคุณจะพูดอย่างไรก็พูดได้ เจ้าคุณไม่เคยติดคุกจะมารู้ยังไงได้ ว่าไอ้คนที่ติดคุกออกมาแล้วน่ะมันจะรับความลำบากได้ยังไง
ฉันขอถามหน่อยเถอะ ว่าตั้งแต่แกพ้นโทษมาแล้ว แกได้พยายามที่จะสำแดงให้ปรากฏอย่างไรบ้าง ว่าแกน่ะตั้งใจประพฤติแต่ในทางที่ดีที่ควร
ผมจะพยายามหรือมิพยายามก็ไม่มีใครปรารถนาอินัง
อ๋อ เพราะฉะนั้นแกก็เลยปล่อยตัวไปตามใจของแกงั้นสิ
เจ้าคุณต้องเข้าใจว่าผมก็รักชีวิตของผมเหมือนกัน ที่จะให้ผมอดตายนั่นเหลือเกินนัก ผมหาได้ทางไหนผมก็เอาทางนั้น
ฮือ แกอยากจะพบแม่ละออทำไม
ผมไม่ได้เห็นหล่อนตั้งแต่หล่อนอายุได้2 ปีเศษเท่านั้น ผมก็อยากจะดูว่าเดี๋ยวนี้หล่อนจะเป็นยังไง
อ้อ นั่นแน่รูปแม่ละออ ฉายเมื่อเร็ว ๆ นี้เอง
ฮือ เหมือนแม่จริงขอรับ ผมได้ทราบข่าวว่าจะแต่งงานกับนายทองคำลูกเจ้าคุณรณชิตไม่ใช่หรือครับ
อย่างนั้น
จะแต่งเมื่อไรครับ
ยังไม่แน่ใจ เห็นจะเร็ว ๆ นี้
ถ้ากำหนดวันแน่เมื่อไร ใต้เท้าโปรดบอกให้ผมทราบด้วยนะครับ
จำเป็นหรือ
ผมจะได้มาช่วยงาน
อะไร แกจะมาด้วยหรือ ติตองเสียให้ตลอดหน่อยเถอะ
ผมเห็นควรตัวจะมารดน้ำด้วยนะครับ
นี่แกเอาอะไรมานึก
เอ๊ะ เจ้าคุณนี่ชอบกลจริง ๆ ก็แม่ละออน่ะลูกผมแท้ ๆ ไม่ใช่หรือ
อ๋อ นี่แกเพิ่งรู้สึกตัวแหละหรือว่าแม่ละออเป็นลูกแก ที่จริงฉันเองก็เกือบลืมเสียแล้ว ว่าแกน่ะไม่เป็นพ่อแม่ละออ
จริง ผมมีความผิดที่ทิ้งแม่ละออไปเสียนาน แม่ละออคงไม่รู้เลยละสิว่าผมเป็นพ่อ เห็นจะนึกว่าเจ้าคุณเป็นพ่อกระมัง
เขารู้ว่าฉันเป็นแต่พ่อเลี้ยงเขา ฉันบอกเขาว่าพ่อเขาตายเสียตั้งนานเขายังเล็ก ๆ เขาก็เลยนับถือฉันเป็นพ่อ
ก็แม่เขาไม่บอกไม่เล่าอะไรให้ลูกเขารู้มั่งเลยหรือ
เขาไม่ได้บอก
ทำไม
แกไม่ควรจะต้องถามเลย แกรู้ดีอยู่แล้วว่าตั้งแต่แรกได้แม่นวลมาแล้ว แกไม่ได้ทำให้เขาเป็นที่พอใจเลยสักจิ๊ดเดียว
จริงสิ นี่เจ้าคุณคงนึกละสิว่า ถ้าแม่นวลน่ะได้กับเจ้าคุณเสียจะดีกว่า
ก็หรือมันไม่จริงเช่นนั้นล่ะ แม่นวลเลือกผัวผิดแท้ทีเดียว เมื่อจะตายหล่อนก็รู้สึก จึงได้มอบแม่ละออไว้ให้เป็นลูกฉัน ขอให้ฉันเลี้ยงดูเสมอลูกในไส้ฉันเอง ฉันก็ตั้งใจทะนุถนอมแม่ละออเหมือนลูกในอกของฉัน ฉันได้ทำหน้าที่พ่อมาตลอด โดยความเต็มใจจริง ๆ แม่ละออเองคงจะเป็นพยานว่าฉันไม่ได้กระทำให้เสียวาจาที่ฉันให้ไว้แก่แม่นวลเลย
จริง ผมน่ะได้ประพฤติไม่ดี บกพร่องในหน้าที่บิดามาก แต่ต่อไปผมจะตั้งใจประพฤติให้สมควร
ดูเกินเวลาเสียแล้ว แม่ละออก็จะมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ผมไม่เห็นจะเกินเวลาไปเลย
แกคิดจะทำอะไร
ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องมาอยู่ใกล้ชิดลูกสาวผม เพื่อจะได้ช่วยเหลือเจือจานในธุระต่าง ๆ ตามเวลาอันสมควร
ฉันบอกแล้วว่าเขาจะมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ทราบแล้ว เมื่อยังอยู่ในบ้านเจ้าคุณผมก็วางใจได้ นี่จะแยกไปมีเหย้ามีเรือนของตัวเองแล้ว ผมจะต้องเข้ามาอยู่กับเขาเพื่อจะได้เป็นกำลังแก่เขาบ้าง
เอ๊ะ แกนี่จะเป็นบ้าเสียแล้วกระมัง
ทำไม
แกจะคิดไปอยู่กับลูกสาวอย่างนั้นยังไงได้
ทำไมครับ ก็ผู้ที่มาจะเป็นลูกเขยผมน่ะ เขาก็มีมั่งพออยู่ไม่ใช่หรือ เขาจะเลี้ยงผมไว้อีกสักคนไม่ได้เทียวหรือ
แกจะไปเป็นเจ้าบุญนายคุณอะไรเขา เขาจะได้เลี้ยงแก
ผมเป็นพ่อละออดูก็มีบุญคุณพอแล้ว
เอ๊ะ นี่แกขยายขึ้นว่าจะเป็นพ่อแม่ละอออย่างนั้นหรือ
ก็อย่างนั้นสิครับ
พุทโธ นี่แกน่ะไม่มีความเมตตาลูกแกบ้างเลยเชียวหรือ ถึงได้คิดร้ายแก่เขาได้ขนาดนั้น
คิดร้ายยังไง
นายทองคำเขาจะมาแต่งกับลูกสาวคนเช่นแกได้อยู่หรือ
ถ้าเขารักแม่ละออจริงละก็ ถึงผมจะเป็นคนเลวกว่าที่ผมเป็นอยู่เขาคงไม่รังเกียจ
ถึงนายทองคำจะไม่รังเกียจคนอื่นก็คงจะต้องรังเกียจให้เขาจะมาคบกับสมาคมได้อีกต่อไป ไปข้างไหนเขาก็จะดูแลพูดซุบซิบกัน ถ้าใครเขาหลีกได้เขาก็คงหลีก แกจะมาทำให้แม่ละออเป็นหมาหัวเน่าหรือ
เจ้าคุณ ผมจะต้องพูดตามตรง ผมน่ะมันหมดทางหากินแล้ว ไม่แลเห็นทางอื่นนอกจากที่จะอาศัยลูกสาวให้เขาเลี้ยง
อ๋อ นี่นะ แกต้องการเงินอย่างนั้นหรือ
ก็แน่ละ ไม่มีเงินก็อดตายเท่านั้น
ก็จะพูดกันเสียตรง ๆ เท่านั้นก็จะแล้วกัน เอาเถอะ ฉันให้แกเดี๋ยวนี้ก็ได้ เท่าไหร่ถึงจะพอ เอาไป10 ชั่งก่อนพอไหม
ไม่รับประทาน
20 ชั่ง
ไม่รับประทาน
50 ชั่ง
พุทโธเจ้าคุณ แต่ที่ผมฉิบหายไปในเรื่องค่าฝิ่นนั่นก็เกือบ100 ชั่งเข้าไปแล้ว
เอา 100 ชั่งก็เอา
ผมไม่อยากให้เจ้าคุณฉิบหายหรอก
ช่างมันเถอะ ขอแต่ให้แกรับเงิน100 ชั่งแล้วก็ไปเสียให้พ้นเถอะ
ถ้าหมดผมจะไปเอาที่ไหนอีกล่ะ ผมไม่โง่นะเจ้าคุณ ถ้าให้ผมไปอยู่เสียกับลูกสาวผมเงินก็จะไม่เสียมาก
เงินน่ะฉันไม่เสียดายหรอก ฉันเสียดายชื่อและเสียดายความสุขของแม่ละออมากกว่า
คุณจะให้ผมขายลูกผมอย่างนั้นหรือ
จะเรียกว่ากระไรก็ตามเถอะ แต่ที่จริงฉันตั้งใจซื้อความสุขให้แก่แม่ละออเท่านั้น
ที่คุณจะมาพรากพ่อกับลูกเสียเช่นนี้นะ คุณเห็นสมควรแล้วหรือ
ฉันเห็นสมควรแล้ว ฉันจึงได้ประสงค์ที่จะทำ แม่ละออน่ะดีเกินที่จะเป็นลูกเช่นแก ยังไง จะต้องการเงินเท่าไหร่ว่ามา
ผมไม่ต้องการเงินของคุณ ผมจะพบกับลูกผม
ฉันไม่ยอมให้แกพบ จะเอาเงินเท่าไหร่จะให้
ผมไม่เอาเงินของคุณ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปให้พ้นบ้านฉันไป
ผมไม่ไป จะทำไมผม
นี่แน่ แกอย่ามาทำอวดดีกับฉันไป
ผมไม่ไป
อย่าทำให้เกิดเคืองมากขึ้นหน่อยเลย ประเดี๋ยวฉันจะเหนี่ยวใจไว้ไม่อยู่
คุณจะทำไมผม
ฉันไม่อยากจะทำอะไรแก แต่ถ้าแกไม่ไปละก็
จะทำไมผม แหม ทำเก่งจริงนะ เจ้าคุณน่ะแก่แล้วนะครับ จะประพฤติเป็นเด็กเลยไปได้
จริง ฉันแก่จริง แต่ขอให้แกเข้าใจว่าแกสู้ฉันไม่ได้นะ ฉันได้เปรียบแกมาก กำลังฉันมีพอตัว กำลังแกน่ะมันอ่อนเสียแล้ว ฤทธิ์เหล้ามันเข้าไปฆ่ากำลังแกเสียหมดแล้ว
ฮ่า ช่างพูดจริง ยังไม่เบาบางลงกว่าเมื่อหนุ่มๆ เลย
ยังไง จะเอาเงินหรือจะเอาแส้ม้า
ผมไม่เอาทั้งสองอย่าง
ถ้าอย่างนั้นก็ได้
คุณพูดซ้ำซากผมเบื่อเต็มทีแล้ว
ก็เมื่อพูดกันดีๆ ไม่ชอบ ก็ต้องพูดกันอย่างเดียรัจฉาน เอาเถอะ ไม่เป็นไรก็เป็นไป จะต้องเล่นงานเสียให้ลายไปทั้งตัว
อะอะ เจ้าคุณ
ใต้เท้าขอรับ คุณละออขึ้นกระไดมานี่แล้ว
ฮ่า เคราะห์ดีจริงๆ ตกรกสิ
แหมคุณพ่ออะไรวันนี้กลับบ้านมาไวจริง ฉันหมายจะกลับมาให้ทันคุณพ่อกลับทีเดียว
พ่อได้เลิกงานเร็วหน่อยก็รีบกลับมา
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ต้องนับถือคุณเหมือนอาฉันเหมือนกัน ทำไมดิฉันยังไม่รู้จักคุณอาเลย
ถ้าอย่างนั้นคุณอาคงรู้จักแม่ฉันละสิคะ
ฉันรู้จักแม่หล่อนดี
ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ยิ่งดีใจมากขึ้นที่ได้พบคุณอา ก็คุณพ่อดิฉันที่ตายละคะ รู้จักไหม ถ้าอย่างนั้นคุณอาดีกว่าดิฉัน ดิฉันไม่รู้จักเลย เคยเห็นแต่รูปในห้องคุณแม่ รูปร่างสูงๆ หน้าอกกว้าง ดิฉันชอบหน้าเสียจริงๆ หน้าตาเป็นคนเชื่อใจ คอกว้างขวาง ถ้าใครบอกว่าดิฉัน เป็นคนไม่ดีดิฉันไม่ยอมเชื่อเป็นอันขาดเทียว แต่ท่านก็เป็นคนดีจริงๆ อย่างที่ดิฉันนึกเอาในใจ คุณพ่อนี่ก็ได้บอกดิฉันว่าอย่างนั้นจริงไหมคะคุณพ่อ
ถ้าใครบอกหล่อนว่าพ่อหล่อนที่ตายน่ะเป็นคนไม่ดีละก็ หล่อนเป็นไม่ยอมเชื่อเลยเทียวหรือ
ฉันจะเชื่อยังไง ดูในรูปก็เห็นว่าเป็นคนดี เออ นี่คุณพ่อบอกแล้วหรือยังเรื่องดิฉันจะแต่งงาน
บอกแล้ว ก็ยินดีด้วย
คุณอาต้องมารดน้ำดิฉันนะคะ
ฉัน จะต้องรีบกลับไปหัวเมือง
โธ่ จะอยู่รดน้ำดิฉันหน่อยไม่ได้เทียวหรือคะ
ฉันจะขอตริตรองดูก่อน แต่ยังไงยังไงก็ดี ถึงฉันจะอยู่รดน้ำหล่อนไม่ได้ ฉันก็คงตั้งใจอวยพรให้หล่อนมีความสุข
ดิฉันรับพรล่วงหน้าไว้ก่อน คุณพ่อจะช่วยพูดจาคุณอาให้อยู่รดน้ำดิฉันหน่อยนะคะ ดิฉันจะเข้าไปในเรือนเสียทีละ คุณพ่อกับคุณอาคงอยากคุยกันอย่างผู้ชายผู้ชายสนุกกว่า
เจ้าคุณขอรับ ใต้เท้าพูดถูก เด็กคนนี้ดีเกินที่จะเป็นลูกผม ผมมันเลวทรามเกินที่จะเป็นพ่อเขา ผมเพิ่งรู้สึกความจริงเดี๋ยวนี้เอง
พอลัน
หล่อนได้เขียนรูปพ่อของหล่อนขึ้นไว้ในใจเป็นคนดีไม่มีที่ติ ผมไม่ต้องการจะลบรูปนั้นเสียเลย นี่แน่ะครับ แหวนนี่เป็นของแม่นวล ผมได้ติดไปด้วยสิ่งเดียวเท่านี้แหละ เจ้าคุณได้โปรดเมตตาผมสักที พอถึงวันแต่งงานของแม่ละออ เจ้าคุณได้โปรดให้แหวนนี้แก่เขา บอกว่าเป็นของรับไหว้ของผมสมมาแทนตัว
ได้สิ เพื่อนเอ๋ยฉันจะจัดการตามแกสั่งอย่าวิตกเลย
แล้วผมขออะไรอีกอย่าง
อะไรว่ามาเถอะฉันไม่ขัดเลย
อย่าได้บอกความจริงแก่แม่ละออเลย ให้เขาคงนับถือรูปผมอันเก่านั่นแหละว่าเป็นพ่อเขา และให้นับถือตัวผมเป็นเหมือนอา
เอาเถอะฉันจะทำตามแกประสงค์
ผมลาที พรุ่งนี้เช้าผมจะกลับไปพิษณุโลก
เอาเงินไปใช้มั่งสิ เอานี่แน่มีสัก300-400 บาทได้อยู่เอาไปใช้ก่อนเถอะต้องการอีกถึงค่อยมาบอกฉันให้ทราบ
เจ้าคุณ
อ้ายรับไม่รับ ไม่รับฉันก็เที่ยว
ผมจะไม่ลืมพระเดชพระคุณใต้เท้าจนตายทีเดียว ขอให้เชื่อผมเถอะ
อย่าพูดให้มากนักเลยเงินใส่กระเป๋าเสียเถอะแล้วก็คิดอ่านหาทางทำมาหากินต่อไปนะ
ขอรับ ผมจะตั้งใจทำมาหากินในทางอันชอบธรรมจริงๆ ทีเดียว ถ้าผมน่ะคิดโยกโย่ไปอย่างใดอย่างหนึ่งอีก ขออย่าให้ผมแคล้วอาญาจักเลย
เออเออ ตั้งใจไว้ให้ดีเถอะนึกถึงแม่ละออบ้างนะ
ผมจะลืมหล่อนไม่ได้เลย จะเห็นหน้าหล่อนติดตาไปจนวันตายทีเดียว ผมลาที ผมไม่จำเป็นที่จะต้องฝากแม่ละออแก่เจ้าคุณ พระเจ้าคุณได้เป็นพ่อหล่อนดียิ่งไปกว่าผมร้อยเท่าพันทวี
เอาเถอะอย่าวิตกเลย แม่ละออนะฉันคงจะต้องรักถนอมเหมือนอย่างเดิม
ผมเชื่อ เชื่อแน่นอน ผมลาเจ้าคุณที